วันนี้ผีตู้เย็นอาละวาดอีกแล้ว ผีตู้เย็นอาละวาด หาของกินหน่อย นี่ นี่ไง ผีตู้เย็น ผีตู้เย็น เอา นมไม่ไหลวะ นมไม่ออกวะ ผีตู้เย็น ผีตู้เย็นออกหลอก